บอสทำอะไรบอส
นะครับ อยู่หน้าประตูครับเข้าห้องไม่ได้
เฮ้ย
เอ้า เฮ้ย
กำลังจะเข้าห้องไอ้นั้นทำภารกิจมันเข้าไม่ได้
เฮ้ยหรือว่าเบนกับพี่ทัศน์เป็นทั้งคู่เฮ้ย
ไม่ประเด็นคือเมื่อกี้ตอนเขากดอวดอ่ะพี่ปืนหัวเราะมาก แสดงว่าไม่รู้สองสองคนนี้ฆาตกร
ใครก่อนแต่ฆ่าปืนปืนหัวเราะ
ผมไม่ได้หัวเราะดีนะผมไม่ได้หัวเราะ โดนก่อนเพื่อนเลยเนี่ย
เห็นดูพี่ปืนว่า
ผมไม่กดซีซัวนะปกติผมก็ skip แต่ว่าครั้งนี้ชัดเจนมากเลยว่าเป็นพี่ปืน
ไหนไหนไหนยามากิลองพาไปดูดิว่าใครฆ่านาย
เนี่ยไปใครเอ่ย
แหมถึงว่าถึงว่าทำไม
บาร์บีคิว
ไอ้หนูเจอศพ
ที่มาแล้วเยี่ยมขับมั่วไปแล้ว เมื่อกี้ใคร report เนี่ย
คุณสีชมพูอ่ะ
สีส้ม report ครับ
สีส้ม report
คนไว้ใจร้ายที่สุด
อ๋อพี่ปืน ผมจำได้แล้ว
อืม
ผมโดนเขาบ่อยมาก
ผมรู้แล้วใครน้ำตาลนักฆ่ามืออาชีพมาจากฮ่องกง
เรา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 ผมอ่ะ
ผมบวชเลยน้ำตาลผมว่าน้ำตาลวันนี้ฆ่าบ่อยมากครับ
ผมอยู่ห้องกลาง
โหวตไปแล้วหยุดไม่ได้แล้วโหวตแล้ว
ไม่
ตอนนี้ตัวเต็งออกไปหมดแล้วแล้วคุณจะโหวตใครวะเนี่ย
อาจจะไม่ได้โหวตก็ได้นะครับเบนเดี๋ยว ยิ่งยืนยิ่งยืนคนเดียวอย่างนี้นี่น่าจะไม่ได้โหวตด้วย
ปืนมาแล้ว
ไหนไหน
เรียบร้อยแน่ เรียบร้อยแน่เชื่อเชื่อเรียบร้อยโอ้ย
เอาหนูเจอศพอีกแล้ว
นี่มันฆาตกรชัดๆนี่มันฆาตกรชัด
ผมสแกนตัวอยู่
คุณสีชมพูอ่ะหนู
เอ้า
ใช้ความรู้สึกล้วนๆสีชมพู
ใครใครโหวตเมื่อกี้
หนูโหวตสีชมพู
โหวตสีขาว
ทำไมอ่ะ
สีขาวอ่ะ
ทำไมพี่โหวตสีขาว พี่นอกพี่พี่แบกเพื่อนนะผมว่าพี่อ่ะ
อะไรคะ
นั่งยิ้มอยู่ในห้องน้ำแล้วมั้งเนี่ยผมว่า
พี่หิวเมื่อกี้
ๆบอกเลยว่าเบนบอกเลยว่าเบนนี่ผิด
ไหมเป็นทำอย่างนี้ได้ไงพี่บอกกันแล้วเออแล้วมาใส่ร้ายพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบนเอ้ยเบน เบนเราอยู่ที่เดียวกันนะเบนเบนเชื่อใจพี่บ้างนะ
เบนได้เบนได้ใต้โต๊ะมาเท่าไหร่ บอกมา
เออเท่าไหร่